หก เทคนิคจัดร้านแนวจีนฉีกทุกกฎการตลาด ธุรกิจจากจีนที่ตอนนี้เข้ามาตีตลาดในเมืองไทยกันอย่างคึกคัก ล่าสุดก็คือทีมู อีคอมเมิร์ซรายใหญ่จากจีนในเครือพินตัวตัว ที่ดำเนินธุรกิจในไทยเป็นที่เรียบร้อย ไม่นับรวมบรรดาร้านค้าร้านอาหารเครื่องดื่มของจีนที่แต่ละแบรนด์ต่างก็มีจุดเด่นของตัวเอง ถ้าเรามองข้ามในเรื่องความกังวลที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบต่อ เอส เอ็ม อี ในเมืองไทยที่ตายเรียบ แต่อย่าลืมว่าในวิกฤตก็ยังมีโอกาสมีหลายอย่างที่เราสามารถเรียนรู้และนำไปปรับใช้เพื่อสู้ศึกแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน หากวิเคราะห์กันว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้แบรนด์จีนเหล่านี้เป็นที่นิยม ถ้าไม่พูดถึงเรื่องสินค้าบริการราคา อีกเรื่องที่ชัดเจนคือรูปแบบร้าน ซึ่งคนจีนจะเน้นที่ฮวงจุ้ยเป็นสำคัญ แม้ไม่มีตัวเลขยืนยันว่ามีผลต่อยอดขายมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆมีผลทางจิตวิทยา อย่างน้อยก็ทำให้การบริหารจัดการในร้านสะดวก และสร้างความรู้สึกดีๆให้กับลูกค้าได้มาก ลองไปดูกันว่า หก เทคนิคที่ว่านี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง เปิดหน้าร้านรับทรัพย์ ทิศที่ดีต่อการค้าขายตามหลักฮวงจุ้ยคือ ทิศใต้ ทิศตะวันตก และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เชื่อกันว่าถ้าหันหน้าร้านไปทางทิศเหล่านี้ จะทำให้ค้าขายดีไม่มีอุปสรรค เตรียมรับความรวย และควรเลือกทิศที่อากาศถ่ายเทได้ง่าย จัดภายในร้านให้ดูโปร่งโล่งสบาย มีแสงสว่างกำลังดี นอกจากนี้ป้ายร้านไม่ควรมีเกิน ห้า สี และจำนวนสีควรเป็นเลขคี่ หนึ่ง สาม ห้า โดยป้ายร้านหนึ่งสีจะทำให้ร้านพออยู่สบายขายได้เรื่อยๆ และป้ายร้านสามสีจะช่วยให้ร้านรุ่งขายดี ส่วนป้ายร้านห้าสีเชื่อกันว่าจะมั่งคั่งร่ำรวยเติบโตเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ได้ สอง ปรับที่นั่งในร้านเพิ่มความเฮง จำนวนโต๊ะกับเก้าอี้ในร้านเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยที่น่าสนใจ โดยมีหลักการว่าจำนวนโต๊ะทั้งหมดในร้านควรรวมกันเป็นเลขคี่ เช่น มีเก้าโต๊ะ และควรเลือกโต๊ะกลม โต๊ะสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือโต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยมุมของโต๊ะไม่ควรเป็นมุมเหลี่ยม ควรให้มีส่วนโค้งมน อย่าให้มีลักษณะเป็นแหลมคม เพราะจะทำให้เกิดปัญหาภายในร้านได้ รวมถึงการจัดเก้าอี้ควรเป็นเลขคู่ ที่จะส่งผลดีต่อทั้งลูกค้าและเจ้าของร้านด้วย สาม ตำแหน่งแคชเชียร์เรียกทรัพย์ ตำแหน่งโต๊ะเก็บเงินตามหลักฮวงจุ้ย คือทางมังกรหรือทางด้านขวาของร้าน โดยทางด้านหลังของพนักงานคิดเงินควรเป็นผนังทึบเพื่อช่วยเสริมความมั่นคง บริเวณที่ไม่ควรเป็นตำแหน่งเก็บเงินคือใต้บันไดหรือคาน และไม่ควรติดกับห้องน้ำห้องครัว เพราะเชื่อว่าเป็นมุมอับโชค สี่ ปรับทิศทางของครัวเพิ่มลูกค้า คำว่าครัวตามหลักฮวงจุ้ยมีความหมายแทนคำว่ามั่งคั่ง สัมพันธ์กับทางหลักทางวางผังครัว ว่าควรจะจัดพื้นที่ให้พนักงานทำงานได้สะดวกคล่องตัวไม่เดินชนกัน หรือชนข้าวของในครัว ที่สำคัญในครัวจะต้องสะอาดสว่างและสวยงาม ในครัวมีอากาศถ่ายเทได้ดีไม่อับชื้น เตาทำอาหารควรอยู่กลางห้องครัว เพื่อให้พลังงานที่ดีหมุนเวียนในห้องอย่างสมดุล ห้า เครื่องรางเสริมความมั่นคงให้ร้าน โดยขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล ส่วนใหญ่ที่เห็นกันก็เช่น พระสังกัจจาย ปีเสีย แมวกวัก หินนำโชคเป็นต้น โดยทิศทางของเครื่องรางเหล่านี้ ควรหันออกทางหน้าร้านเสมอ ไม่ควรวางไว้เหนือประตูทางออกใต้คานหรือใกล้ห้องน้ำ เพราะจะทำให้เครื่องรางไม่มีพลัง และไม่ควรวางบริเวณที่ลูกค้าพลุกพล่าน หรือบริเวณที่เป็นทางผ่าน หก จัดผังร้านเพิ่มพลังในการซื้อ ในกรณีที่เป็นร้านค้าปลีกก็มีฮวงจุ้ยที่ใช้ได้ผล ซึ่งที่จริงก็คือหลักทางจิตวิทยาที่นำมาประยุกต์ใช้ได้ เช่น ควรเว้นระยะห่างชั้นวางของให้เดินง่าย ควรห่างกันประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร เพื่อให้ลูกค้าเดินได้สะดวกและมองเห็นสินค้ามากขึ้น หรือการวางตู้แช่ไว้ที่ด้านในสุดของร้าน หรือในตำแหน่งที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนจากหน้าร้าน ทำให้ระหว่างที่ลูกค้าเดินไปที่ตู้แช่ จะมีโอกาสผ่านตาเห็นสินค้าอื่นๆได้เพิ่มขึ้น รวมถึงการวางสินค้าที่ลูกค้าต้องการมากไว้ด้านในสุดของร้าน ทำให้ลูกค้าต้องใช้เวลาในการเดินเข้าไปหยิบสินค้านั้น ทำให้มีโอกาสขายสินค้าอื่นๆเพิ่มได้
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด